เฮ็ดแบบนี้มันจั่งได้ส่งของขายตลาดแม่ค้า ครับ ซุมื้อนะคะ
โอ้ เฮาเฮ็ดต่างหมู่ตัวนี้ครับ <laughs> เนาะ เกษตรนี่เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยค่ะ
<laughs>
มันบ่ได้พักผ่อน
เวลาพักผ่อนบ่ค่อยหลาย แต่ว่าได้เงินหลายเนาะแม่เนาะ
ได้เงินค่ะ ได้เงิน
ครับ ถือว่าเอาเงินหลายดีกว่า
<laughs> บ่ต้องบังคับน่ะนะ บ่ต้องบังคับเจ้าของอะ แต่เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็คือเฮาจะปลูกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย
แม่นค่ะ
แต่ว่าตัวนี้คุ้มเนาะครับเนาะ เฮาปลูกแล้ว ปลูกได้เก็บตลอดเลยนี่
โอเคอยู่ ก็พอได้ใช้นำเขานี่แหละ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งสวนครับ แม่เพิ่นก็จะปลูกกระเทียมนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นผักสะระแหน่เด้อครับเด้อ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านอีปาดทุ่งมั่ง ตำบลอีปาดเนาะครับเนาะ
แม่น
อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นกำลังจะลกกระเทียมอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
แม่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ชื่อหยังนอ
กองมี สลาศรีค่ะ
ครับผม พื้นที่ของแม่นี่ประมาณจักไร่ครับอยู่นี่
จักไร่ให้ค่ะ 2 ไร่ค่ะ
โอ้ ประมาณ 2 ไร่ เฮาเอามาเฮ็ดเกษตรทั้งเบิดเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
เฮาจะปลูกกระเทียมกับหยังแหน่ครับอยู่ในสวน
ปลูกกระเทียม ปลูกกะหล่ำ แล้วก็ผักสะระแหน่ค่ะ
ครับ เพราะว่าเฮาจะปลูก ช่วงว่างหันเฮาจะปลูกกะหล่ำเนาะครับเนาะ นี่น้องน้อยก็มาถอนกระเทียมซอยครับผม เบิ่งเลย
เอาไปให้นักเค้กเลย เอามาใส่ไว้ตรงนี้
ตรงนี้เฮากำลังถอนกระเทียมบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง กระเทียมนี่เฮาจะเริ่มแรกนี่เฮาจะปลูกจั่งใดครับกระเทียม
เอาพรวนดินก่อนค่ะ
เริ่มแรกนี่เฮาจะพรวนดินก่อน
แม่นค่ะ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ครับ ครับแม่ครับ
ใส่ขี้ไก่ค่ะ
อ๋อ เฮาเอาขี้ไก่มาโรยทั้งเบิดเลยบ่ครับ
รองพื้นค่ะ ทางใต้
อ๋อ รองพื้นทางใต้ก่อน เวลานั้นเฮาจะได้พันธุ์เพิ่นมาจากไสครับบาด
พันธุ์เจ้าของเองค่ะ
โอ้ พันธุ์ของเจ้าของเองเลย เป็นกระเทียมพันธุ์ใดครับนี่
พันธุ์ใด กระเทียมพันธุ์ใดบุนี่ แนวมันของศรีเกษนะคะ
อ๋อ กระเทียมเฮาก็ไปสั่งมาคือกันบ่ครับ เริ่มแรกของเฮานี่
บ่ พันธุ์เจ้าของเองค่ะ
โอ้ ของเจ้าของเองเลย แล้วก็เฮาก็เอามาปลูกอยู่นี่ เฮาปลูกกระเทียมนี่ประมาณจักปีแล้วครับ เฮาหมุนเวียนอยู่สวนเฮานี่ครับ
หลายปี 10 ปีอยู่ค่ะ
ครับ ประมาณ 10 ปีเฮาก็ปลูกของเฮาอยู่นี่ว่าติ
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับผม อยู่นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เพิ่นก็จะเฮ็ดหมุนเวียนนะครับเนาะ
แฮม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 
ปลูกของอยู่ตลอดเด้อครับเด้อ ฝั่งนี้เพิ่นก็จะหลกกระเทียมนำแน่ จะเหน็บแบบคือดำนานี่บ่ครับนี่
ปลูกคือหอมแดงนั่นนะคะ
ครับ ปลูกแบบเดียวกันเลย
แม่นค่ะ
กับหอมแดงเฮา เอาครับ บาดราคาเพิ่นคุมื้อนี้แบบใดครับบาด
ราคาทุกมื้อนี้ 50 คัด 40 50 นี่นะคะ
ครับ โอ้ เป็นกระเทียม เป็นแบบเฮาคัดบ่ครับ
อย่าดึง อย่าดึง
โอ้ เฮาต้องแบบแยกอีกบ่ครับนี่ หรือเอาแบบนี้ไปเลย
เอาแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ บาดนี้ก็จะมีรถมารับเอาแม่นบ่ครับนี่
กะพ่อค้ากับบ้านมาซื้อค่ะ
อ๋อ โอ้ การตลาดนี่เฮาบ่ได้ยากเลย
ค่ะ
ครับผม
พ่อค้ากับบ้านมาซื้อ บาดเฮาก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ
เฮาก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เจ้าของเองได้เลย
แม่นค่ะ
โอ้ หาพี่น้องเห็นแล้วสนใจนี่มีพันธุ์ให้เพิ่นนำบ่ครับนี่
ก็มีอยู่ค่ะ ถ้ามาทันกัน
อ๋อ
ถ้ามาบ่ทันมันก็สิหมดก่อนนะคะ
ครับ มันก็ต้อง
<laughs>
อันนี้นำคือกันนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าอยากได้ทางอื่นทางไกลนี่ก็จั่งเอาเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม เบิ่งครับ
ไปเอาเสียมนั่นมาเค้กมาให้ยาย
ไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ เฮาจะได้ประมาณจักตันครับ พอคร่าวๆ นี่ครับ อยู่นี่ เฮาก็จะได้อยู่ประมาณตันกว่านะครับเนาะ <laughs> เฮาปลูกกระเทียมนี่ปีแรกหรือว่าปลูกคู่ปีครับพ่ออยู่นี่ ปลูกคู่ปีนะครับเนาะ ฝั่งทางนี้เฮาจะปลูกเป็นอิหยังนี่ครับนี่
นี่สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ โอ้ ปลูกประมาณงานเลยบ่ครับนี่
แม่น งานกว่าๆ นี่นะ
งานกว่าๆ บาดนี้สะระแหน่นี่เฮาปลูกจั่งใดครับบาดนี้ สะระแหน่
ปลูก เฮาขุดขุมลงเลิกๆ แล้วก็ปลูก อ๋อ ระยะส่ำนี้ แล้วก็ส่ำนี้นะ
โอ้ เฮาจะปลูกห่างไว้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ประมาณจัก 50 เซนได้อยู่บ่ครับ
แม่น แม่นค่ะ
โอ้ บาดนี้เพิ่นจะขยายพันธุ์ไปแบบนี้เลย
แม่นค่ะ
โอ้ เฮาย่างได้บ่ครับนี่
ได้ค่ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
เขาก็แตกแหนงออกมาเรื่อยค่ะ ยามเฮา
โอ้ นี่บ่ครับ เวลาเฮาตัดก็สิแปนออกจั่งซี้
แม่นค่ะ
บาดเพิ่นก็จะขึ้นใหม่
ขึ้นมาใหม่
อู้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่นี่ เอาครับ นี่ บาดนี้เฮาลงทุนหลายบ่ครับนี่
ลงทุนใหม่ๆ นั่นก็ใส่ปุ๋ยสอบ บ่ถึงสอบหรอกค่ะ เพราะว่ามัน ถ้าเอาใส่หลายแฮงมันก็สิตายลง
อ๋อ เพราะว่าตรงนี้เพิ่นจะบ่มักปุ๋ยมักฝุ่นปานใด
นอกจากให้เขางามขึ้นไวๆ เขาเป็นหนุ่มขึ้น เขาก็สิงามส่ำนี้
อ๋อ นี่ประมาณจักเดือนครับนี่ เฮาได้ขนาดนี้
เฮาเฮ็ดมาแต่ปีกายแล้วเด้ค่ะนี่
ปีกายบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ย เฮาจะเฮ็ดอยู่นี่แล้วเลย
แม่นค่ะ เขาว่าได้ 4 ปี 5 ปี
โอ้ ตัวนี้ก็คือเฮาจะปลูกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย
แม่นค่ะ
เฮาตัดออกแล้วบาดนี้ ตรงนี้ก็คือเฮาจะเก็บผลผลิตเพิ่นคู่มื้อเลยอยู่บ่ครับนี่
เก็บคู่มื้อค่ะ
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ตรงนี้พื้นที่ของเฮานี่แต่ก่อนเป็นแนวใดครับนี่ แต่ก่อนนี่
ที่ก่อนนั่นมันเป็นที่ที่บ่ทันได้ปลูกหยัง ก็เลยมาเฮ็ดใหม่
ครับ
ก็ให้มันคู่กันสองโพน
ครับ โอ้ เป็นสองแปลงทั้งนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
ที่เฮาอยู่นี่ประมาณจักไร่ครับ 2 ไร่เนาะ
2 ไร่
2 ไร่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็คือเป็นไฮ่แม่นบ่ครับ เฮาก็ได้เฮ็ดนานำบ่บาด
บ่ค่ะ เฮ็ดแต่โพนปลูกหอม ปลูกผัก
เฮ็ดโพนปลูกของอย่างเดียวเลย
ปลูกผักตลาด
ครับผม ส่งตลาดเลย
แม่นค่ะ
สุดยอดแฮงครับ โอ้ ตรงนี้เฮาขวบปีแล้ว
แม่น ได้ปีกว่านี่ ปี 2
โอ้ย เด้อครับพี่น้องเด้อ ปลูกสะระแหน่นี่คือปลูกเทื่อเดียว
<laughs>
ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
ปาดโธ่ บาดนี้เฮาเอาไปปลูกอีกนี่ได้บ่ครับบาด
ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ปลูก
ตรงนี้ก็คือเฮา
สมมุติว่าหม่องใดมันบ่ขึ้น คือมันบ่ขึ้น เฮาก็เอาเหน็บใส่ มันก็ขึ้นออกมาใหม่
อ๋อ หม่องใดเป็นว่างๆ ก็คือเพิ่นบ่ขึ้น เฮาก็เหน็บใหม่
แม่นค่ะ
ปาด พี่น้องครับ บ่ได้เว้าเอาเด้อครับเด้อ โอ้ งามอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอาบาดงามๆจั่งซี้ เฮาได้ใช้ยาฆ่าแมลงบ่ครับนี่
ใช้อยู่ค่ะ ใช้ยาฆ่าบ้งฆ่าแมลงอยู่ เพราะว่าเขา บ้งเขาหลาย
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือเพิ่นอยู่กับบ้งหลายแฮง ถ้าเฮาบ่ฉีดนี่บ่ได้
บ่ค่ะ
เฮาสิฉีดช่วงใดครับบาดนี้ บ้งเฮา
ฉีดแบบว่าเฮา สมมุติว่ามันได้เดือนกว่า เฮาก็ถอนขึ้น บาดเฮาก็ฉีดยาใส่
อ๋อ คือเฮาหลกแล้วเฮาก็ฉีดยาใหม่
แม่นค่ะ
บาดเพิ่นก็จะมาแตกอยู่ประมาณจักถึงเดือนบ่ครับ จะ
บ่ ได้มาเก็บ ค่ะ อาทิตย์ 2 อาทิตย์
โอ้ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แค่นั้น
ค่ะ
เฮาก็
นี่เขาก็มีแหนงขึ้นมา
อ๋อ ใช่ครับ
เขาก็มีแหนงขึ้นมาแบบ
อ๋อ มันจะแตกใหม่จั่งซั้น
แม่นค่ะ นี่
อ๋อ เครือเพิ่นเลื้อยลงไปแล้วเพิ่นก็จะแตกขึ้นใหม่
แม่น มันก็มีขาวๆทางใต้นี่
ครับ
เขาก็แตกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
เขาก็ได้เก็บอีก
ครับ ตรงนี้เฮาเอาเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นต้นครับมาปลูกนี่
เป็นแบบเป็นเครือของเขานะคะ
อ๋อ เริ่มแรกนี่เฮาคิดจั่งใดครับ เฮาจึงมาปลูกผักสะระแหน่นี่ครับบาด
อันนี้ของตลาด เฮาส่วนมากเฮาสิขายแต่ของตลาด
อ๋อ
เฮาบ่ได้ขายพวกหอม พวกหอม พวกอันนี้นะคะ
ครับผม
ก็เลยว่าเฮ็ดแบบนี้มันจั่งได้ส่งของขายตลาดแม่ค้าซุมื้อนะคะ
ครับ อ๋อ เฮาเฮ็ดต่างหมู่ตัวนี้ครับ <laughs> เนาะ แถวนี้เพิ่นก็จะปลูกพวกข้าวโพดพวกนี้ แต่ว่าของเฮาจะเป็นสะระแหน่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นกะหล่ำแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เป็นกะหล่ำ
โอ้ กะหล่ำนี่มาบ่ทัน มางวดนี้มาบ่ทันครับพี่น้อง
กะหล่ำเพิ่นปั่นออกก่อนน่ะนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้ขายแหนง
ครับผม
มันมีบ้งหลาย เพิ่นก็เลยเอาไว้บ่ได้นะคะ ครับ ย้านมันมาเจาะอันนี้
อ๋อ มันจะมาหาผักม่วนนี่เฮา
แม่นค่ะ
เฮาก็ต้องออก เฮาก็จะปลูกหยังต่อครับบาด
นั่นบ่คะ
แม่น
เอาผักโพนก่อน บาดจะค่อยสิปลูก อ๋อ พวกผักตลาด พวกคะน้าอิหยัง ผักกะจ้อน จั่งซั้นนะคะ
โอ้ ครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็จั่งจะหลบมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่านี่ก็คือแล่นเส้นนี้ครับ
ค่ะ
มาเลาะสวนเฮาแม่นเบิดเลยครับ ไปฮอดพุ้น
บ่คะ
บ้านพันลำ <laughs> มีแต่สวนครับ
ตอนนี้ก็เก็บขายทุกมื้อ
โอ้ คือเฮาเคยคิดบ่ครับว่าเฮาปลูกแล้วเฮาสิไปขายไสนี่ครับนี่
ก็ที่แรกก็เคยคิดอยู่ค่ะ ว่าสิหาแม่ค้าได้จั่งใด บาดเอาไปเอามาพวกแม่ค้าอยู่บ้านเพิ่นก็เลยถามเพิ่นนั่นนะคะ
ครับ
เพิ่นก็เลยซื้อว่าเป็นซื้อตลอด เฮาก็ได้ออกนำเพิ่นนั่นนะคะ
ครับ ก็เลยกลายเป็นตลาดเฮาบ่ยากเลย
แม่นค่ะ
โอ้ ที่แรกนี่เฮาก็คิดคือกันอยู่
คิดอยู่ค่ะ
ครับ ว่าเฮาจะปลูกแล้วเฮาสิไปขายไสน้อ แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เพราะคู่มื้อนี้ คู่มื้อนี้บ่ต้องห่วงเลย
ว้า
<laughs> ย้านตั้งแต่บ่พอขายเพิ่นเนาะครับ
แม่นค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ บาดครับ เฮาขายแต่ละเทื่อนี่มื้อหนึ่งเฮาได้มื้อละจักบาทครับบาด
ก็ส่วนมากแม่ค้าที่เขาเอาหลายๆ เขามื้อละเข่งสองเข่งก็สิได้ประมาณมื้อละ 20-30 โล ว่าซุมื้อมันก็ลงมาแล้ว เหลืออยู่โล ครับ 50 บาท แต่กี้มันโล 80 บาท
โอ้ นี่บ่ครับโลละ
แม่น
80 เลย
ค่ะ
สูงสุดนี่เฮาเคยได้ 100 บ่ครับนี่
ยังบ่ทันถึงค่ะ ลางคนเขาเจ้าก็ได้แค่ 95
ครับ
90 จั่งซี้
โอ้ ถ้ารุ่นนี้เฮาก็ถือว่าโอเคอยู่
แม่นค่ะ
อยู่ได้นะครับเนาะ
อยู่ได้อยู่ค่ะ
ครับ เพราะว่ามื้อหนึ่งนี่เฮาก็ไล่เฉลี่ยลองไล่เบิ่งบ่ว่าเฮาจะตกมื้อละจักบาทครับบาด
มื้อหนึ่งที่เฮาเฮ็ดขายนั่นก็
ครับ
ลางมื้อก็ ถ้าแม่นเขาเจ้าเอาส่วนหลายเข่งสองเข่งมันก็สิตกเข้าประมาณเกือบพันนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ เฮาก็
700-800
ครับ ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็ถือว่าอยู่ได้เนาะ
แม่น
เฮาปลูกแบบเทื่อเดียวเลย
แม่น
แล้วก็คุ้มค่าไปเลย
บางคนเขาเจ้าว่าได้ 5 ปี แต่ส่วนมากถ้าสมมุติว่าฮอดยามฝน
ครับ
ถ้าฝนตกมา น้ำมันขัง น้ำมันแช่ มันก็สิตายลงแล้วนะคะ มันสิเป็นดำๆ จั่งซี้
เพิ่นยุบแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ ยุบขึ้นใหม่บ่ครับ
เขาบ่มัก บาดยามน้ำลดลง บาดเขาก็จะขึ้นแตกหน่อแตกแหนงออกไปใหม่
เฮาบ่ต้องย้านเลยว่าเพิ่นจะวายลงเบิดทั้งเบิด
แม่นค่ะ
อ๋อ ขึ้นใหม่อีก
ขึ้นมาใหม่ แต่กี้น้ำมันท่วมนี่อยู่ขอบๆ มันสิตายลงเบิด
บ่ครับ เพิ่นยุบลงเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
นี่มันเป็นขาวๆ มันสิแตกออกมาใหม่
ครับ อ๋อ โอ้ ถ้าเป็นฮากขาวๆ นี่บ่ต้องตกใจ
แม่นค่ะ
ครับ
ก็จะโป่งขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็จะแตก ยามเฮาถอนขึ้นไปแล้ว
ครับ คือเฮาเอาดินปกอีกเทื่อหนึ่งบ่ครับบาด
บาดเฮาก็แม่นอันนี้ เฮาก็เอาดินมาใส่
อ๋อ
มันก็สิแตกขึ้นมาใหม่
ครับ ฝุ่นปุ๋ยนี่เฮาหว่านอยู่ตลอดอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะ
เฮาต้องบำรุงเพิ่นอยู่ตลอด
หว่านปุ๋ย เปียกหมอกมันถืกมันก็สิเปื่อยลงนั่นนะคะ
ครับผม
เฮาก็ต้องบ่ต้องให้น้ำหลาย ช่วงที่มันมีหมอกยามมื้อเช้าแฮงๆ
ครับ เอาครับ บาดนี้หน้าฝนกับหน้าหนาวนี่ หน้าใดเฮาจะเฮ็ดผักได้ง่ายกว่ากัน
หน้าหนาว
หน้าหนาว
เขามักหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวนี่มันสิมีนี่จั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ไปหมดเลย
ครับ งามไปเบิดเลย
แม่น
ก็คือเพิ่นมักแสงแดดแฮงบ่ครับนี่
กะนำนี่ล่ะค่ะ นี่ฮ่มนำมันสิ เขามักฮ่มนำนี่
ครับ โอ้ ก็จะมักแบบฮ่มรำไรแหน่จักหน่อย
แม่นค่ะ
โอ้ โซนทางพุ้นเฮาก็จะมีกระเทียม
แม่นค่ะ
บาดเฮาออกจากกระเทียมเฮาจะเอาหยังใส่ต่อครับบาด
ก็พวก จั่งว่าคิดเบิ่งก่อนสิเอาแตงหรือเอาหยังใส่นี่ล่ะค่ะ
เฮาก็จะเฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม อู้ แต่ว่าตัวนี้คุ้มเนาะครับเนาะ เฮาปลูกแล้ว
<laughs>
ถือว่าโอเคบ่ครับนี่ เฮาปลูกได้เก็บตลอดเลยนี่
โอเคอยู่ ก็พอได้ใช้นำเขานี่แหละ
ครับ แต่ก่อนหม่องนี้บาดก่อนเฮาจะปลูกนี่ เฮาปลูกหยังก่อนครับนี่
นี่บ่คะ
แม่น
กี้ อันที่แรกอันเพิ่นเอาอันกระเทียมมาลง
อ๋อ ครับ
บาดนี้เพิ่นก็ว่าพันธุ์เฮามันหลายอยู่ ก็เลยขายออก ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะคะ
อ๋อ ครับ ก็เลยมาใส่เลย
แม่นค่ะ
ลงทุนทีแรกนี่เฮาเบิดจักบาทครับบาดนี้
ลงทุนทีแรกใหม่ๆนี่บ่คะ
ครับผม
ปลูกเขาก็บ่ค่อยเปลืองปุ๋ยดอก ใส่เทื่อละคุสองคุไป
ครับ
ตอนที่เฮาลงทุนใหม่ๆ เพราะว่า
ครับผม
ผักอันนี้นั่น เฮาใส่ปุ๋ยหลายแฮงมันก็จะเปื่อย ถ้ามันบ่ถืกของเขานั่นนะค่ะ
ครับ เริ่มแรกเฮาไปเอามาจากไสบาดเฮามาปลูกนี่ครับนี่
โอ้ เอามาจากเพื่อนบ้าน
อ๋อ
เพิ่นเอามาแต่งให้เขาเจ้าแต่งนะแต่งเฮ็ดเป็นกำขายให้แม่ค้า
อ๋อครับ ครับ
บาดเฮาก็เลยขออันที่เขาเจ้าตัดออกนี่ล่ะก้านของมันนี่
ครับผม ครับ
เฮาก็เลยเอามา มาเหน็บ
เฮาไปเห็นทางอื่นมาก่อนบ่ ก่อนเฮาจะมาตัดสินใจลงกับผักสะระแหน่นี่ครับ
อันเห็นเพิ่นปลูก เพิ่นตัดมาขายเรื่อยๆ ก็เลยว่า เฮามาเฮ็ดตัวนี้ปลูกเป็นของแม่ค้าของตลาดซะ
ครับผม
ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยหมุนเวียนมาปลูกตัวนี้
ก็เลยอยู่กับตัวนี้เลยบาด
แม่นค่ะ
ก็คือเฮาบ่ได้ปลูกแบบคราวเดียวยุบคราวเดียววาย
บ่
2-3 เดือนเฮาบ่ได้เปลี่ยนใหม่
บ่ค่ะ
โอ้ ตัวนี้ก็ปีหนึ่งอยู่จั่งซี้เลย
แม่นค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยถืกเขานี่
ครับ
ใบเขาสิใหญ่ และก้านเขาก็สิใหญ่
ครับผม
ก็เขาก็สิยาวเพียง
โอ้ เพิ่นก็จะขึ้นยาวจั่งซี้ไปเลย
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ถือว่างามเด้ครับนี่ เพราะว่าเป็นปีแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเฮาต้องตัดอยู่ตลอดเลย
แม่น
คือหญ้าเฮานี่เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าเฮาต้องเอาหญ้าเขาให้ได้
โอ้
คือ เฮาต้องเอาหญ้า
คือประมาณนี้แล้วบาดนี้หญ้าก็สิบ่ขึ้นเลย
แม่นค่ะ คือเฮาถอนเขาไปแต่งแล้ว เฮาก็สิถอนหญ้านำนะคะ
โอ้ หญ้าสิแซมขึ้นมา
แม่น
ครับ แต่ว่าถ้าจั่งซี้หญ้านี่จะขึ้นบ่ได้
แม่นค่ะ
ถ้าบาน ถ้าเฮาหลกออกแล้วเพิ่นเดินเป็นแปน หญ้าก็สิขึ้นมา
หญ้าก็ขึ้นมานำ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดให้เขาขึ้นมาไวๆ เอาปุ๋ยเร่ง ก็เอายาฉีด แต่ว่าบ้งนี่หลาย
โอ้ แต่ว่าผักสะระแหน่นี่มักกับบ้ง
แม่น
ครับผม
อย่าว่าบ้งบ่เจาะเด้ เจาะดีขี้ตาย
โอ้ ครับ เห็นเขียวๆ นี่มักคือกันบ้ง
แม่น
<laughs> บ่แม่นว่าผักเขียวแล้วจะไล่บ้ง
<laughs>
เนาะครับเนาะ
มีแต่คนว่า ผักตัวนี้คือสิบ่เปลืองยาฉีด
ครับ
ฉีดบ้งดอก เพิ่นว่า โอ้ย นี่แหละมันแฮ่งแต่มัก
ครับ โอ้ ถ้าเฮาบ่ได้เข้ามาถ่ายนี่ก็บ่ฮู้เด้นะครับเนาะ <laughs> ว่าผักเฮาก็บ้งลงคือกัน <laughs> แต่ว่าเฮาก็ต้องมาฉีดยาฉีดหยังก่อน
ถ้าเฮาบ่ได้มาฉีดยา บัดเฮามาเบิ่งยามคืน ตอนทุ่มหนึ่ง
ครับ
เฮาสิ นี่ โตเขาสิจับอยู่ทางนี้
โอ้ เพิ่นจะขึ้นมาข้างบนเลย
แม่น
อยู่ข้างบนเต็มเลยบ่ครับ
แม่น เขาก็ขึ้นมาเจาะ
เป็นบ้งพวกเพลี้ยนี่มักบ่ครับบาด
เพลี้ยก็มักคือกัน
อ๋อ แต่ว่าเฮาฉีดนี่ก็คือตอนเฮาตัดออกแล้วเฮาจึงมาฉีด
ฉีดผักบ่คะ
ครับ
แม่น เฮาเก็บออกแล้ว
โอ้ เฮาเก็บออกก่อน เฮาจึงมาฉีด
แม่น
เนาะครับ เพราะว่า แม่น ว่าเฮาบ่แม่นว่าเฮาฉีดแล้วเฮาค่อยเก็บเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ พี่น้องหลายคนก็อาจสิว่าเฮาฉีดยาหลายเนาะ บ่แม่นเนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือเฮาเก็บม้วนนี้ออกก่อน เฮาค่อยฉีดยาที่เพิ่นอยู่ข้างล่าง
แม่นค่ะ เก็บม้วนนี้ออกแล้วเฮาก็มาฉีด
ครับ
บาดถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ทันได้ฉีดข้างหนึ่ง เฮาก็เก็บข้างทางเฮาบ่ทันได้ฉีดก่อน เฮาจั่งไปฉีดยา
ครับผม
สลับกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ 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 อู้ ปะครับ เฮาย่างไปเบิ่งทางพุ้นนำแหน่ งามแฮง ตรงนี้เพิ่นก็จะเฮ็ด โอ้ เฮาย่างไปเลยได้เลยแม่นบ่ครับนี่
ได้อยู่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเฮา อันนี้ ถ้าเฮาบ่ทันได้หด เฮาก็ย่างไปได้อยู่
โอ้ งามเลยครับเด้อ ดินหม่องนี้เป็นดินโพนเลยบ่ครับนี่
เอาดินโพนอยู่ทางไฮ่อื่นมาใส่นะคะ
อ๋อ โอ้ เฮาเอามาถมใส่อีกอยู่
แม่นค่ะ
โอ้ จั่งว่าเพิ่นสูงกว่าหมู่เนาะ ครับผม แต่ว่านี่ก็คือแนมเบิ่งเป็นดินโพนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ส่ำพอเพิ่นงามเนาะครับ เอาบักหุ่งคือนอนอยู่เนาะบาดนี้
ต้นมันล้ม
โอ้ เบิ่งแหน่ครับ
นี่ต้นน้อยๆ ยังมีหน่วย
อ๋อ บักหุ่งครับ
นี่
บักหุ่งพันธุ์เตี้ยบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
โอ้ พุ้น ปล่อยให้สุกเลยพุ้น โอ้ บักหุ่งนี่นอนเจ็บได้เลยตัวนี้ครับ เตี้ยอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งบ่ได้เว้าเด้อ ฮอดดินแตะเลย
บ่ได้ตั๋ว
บ่ต้องนั่งเลย นอนเอาเลย นอนปิดเลย
บ่ได้ตั๋วเลยว่าติ
ครับ โอ้ ทางนี้เฮาก็จะเฮ็ดเป็นผักสวนครัวไว้
ใช่ค่ะ
เกษตรเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเฮามีอิหยังเฮาก็เอามาหนีบไว้ หนีบไว้ มันก็ได้กินหมดทุกอย่างนะคะ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นผักหยังครับนี่ โหระพาบ่ครับ
โหระพา
อ๋อ
นี่ทางข้างนี่มันก็เป็นบักเขือพวงเกิด
ครับ
นี่มีฮอดหน่วยมีหยังนี่
โอ้ ข้างนี้ก็ส่ำเป็นรั้วกินได้ตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ บักเขือพวงก็มี
ครับ ครับ โอ้ แซมไว้ทางนี้เลย
แม่นค่ะ
ครับ ก็คือย่างมานี่ได้บักมะละกอแล้วก็ย่างมาเอาบักเขือพวงเลย
แม่น
โอ้ บ่ยากเลยครับพี่น้อง
แล้วทางข้างมันก็มีบักเขือพวง
โอ้ เบิ่งเบิ่ง
อันนะ
สุดยอดแฮงเลยครับเด้อ ฝั่งทางพุ้นก็โค้งไปพุ้นก็มีของกินตลอดเลย
แม่นค่ะ
ครับ ตา
มีบักถั่วฝักยาว มีอันบักแตง
อู้ ครับ บาดกกบักหุ่งต้นนี้คือใบงามแฮงแท้ครับบาด
เขาอยู่นี่เด้ ใต้กกม่วง
โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง ใหญ่แฮงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ออกหน่วยเด้อครับเด้อ กำลังดกเลยพุ้น เบิ่งฝั่งทางนี้ แต่ว่าใบเพิ่นนี่แบบคือจะได้ฝุ่นได้ปุ๋ยคักแฮงนะครับ <laughs> เนาะ เขียวปึดเลย <laughs> เอาครับ บาดนี้เฮาหดสวนเฮาหลายๆ จั่งซี้ ระบบน้ำเฮาเฮ็ดแนวใดครับบาด
น้ำ เจาะน้ำใต้บาดาลค่ะ
โอ้ เฮาก็เจาะน้ำคือกัน
แม่นค่ะ
เฮาจะหดสวนเฮานี่ เฮาจะหดแนวใดครับบาด
ก็จะว่าหดส่วนมากเขาสิมาหดแต่ยามมื้อเช้าค่ะ มาหดยามแลงบ่ได้ เพราะว่าผักมันสิเปื่อยนะคะ
อ๋อ ผักอันนี้เฮานี่หด ต้องหดยามมื้อเช้า
แม่นค่ะ ถ้ามันอากาศลมๆ เฮาจั่งมาหดยามเช้าได้
อ๋อ ต้องเบิ่งเวลาหดคือกัน
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าอยากหดยามใดหดเลย
ถ้าเฮาหดยามแลงนั่น ใบมันสิเปื่อย สิลวกลง
ครับ โอ้ เพิ่นจะยุบลงเลย
แม่น ถ้ามันเป็นน้ำหมอก
ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นลมๆ มา เฮาก็หดยามมื้อเช้าได้
ก็คือตรงนี้เฮาต้องหดยามมื้อเช้า ถ้าหน้าลมนี่ก็จั่งเปลี่ยน
แม่นค่ะ
อ๋อ ก็ส่ำเฮาได้ศึกษาไปในเจ้าของนะครับเนาะ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง บ่น้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นได้มื้อละพัน สูงสุดนี่เคยได้ประมาณจักพันครับ สูงสุดเฮานี่
สูงสุด
ได้หลายสุดนี่
ลางมื้อถ้าแม่นราคาดีโล 80 บาท เฮาก็ได้ 1,200
โอ้
มื้อละ 1,200 1,300
ครับผม เอาครับ บาดนี้ก่อนเฮาจะมาตัดสินใจปลูกผักปลูกของเฮา
อันนี้ลูก
แต่ก่อนนี่เฮาเคยไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลมาก่อนบ่ครับ
โอ้ ไปรับจ้างนี่ล่ะค่ะ รับจ้างทั่วไปนำบ้านนี่ล่ะค่ะ ไปเฮ็ดงานปลูกหอมปลูกกระเทียม ครับ ซอยเพิ่นยามมื้อเช้า ครับ ก็แล้ว แล้วก็มาเฮ็ดของเจ้าของ บาดนี้ก็เลยว่า เออ มาปลูกของเจ้าของดีกว่า ว่าซั่น
ครับผม
ปลูกของเจ้าของก็คือมีเวลา คือเป็นลูกจ้างเจ้าของนะ
อยากได้น้อยหลายๆ เฮาก็กำหนดเอา
แม่นค่ะ
ครับ มาคู่มื้อนี่ก็เป็นนายเจ้าของเองเลย
แม่นค่ะ
ครับ บ้านเฮาก็บ่ได้ไปทางอื่นทางไกลเลย
แม่น เฮาก็เฮ็ดแต่ของเฮา
ครับ เฮาตัดสินใจเฮ็ดสวนผักเฮานี่จักปีกว่าครับ เฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดอยู่นี่บ่แม่น ห่วย บ่แม่นเกือบ 10 ปีแล้วบ่ค่ะ
อ๋อ เฮาก็เฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่ว่าติครับ
หมุนเวียนอยู่นี่ ปลูกกะหล่ำ ปลูกหอม ปลูกกะหล่ำ ครับผม ปลูกผักตลาด
อ๋อ ครับ
เฮาก็บ่มีหอมปลูกเด้ ก็ปลูกกระเทียมขาย
ครับ ช่วงนี้ก็โอเคแหน่ กระเทียมเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ครับเบิ่ง
เฮาก็บ่เมื่อยปานใด สมมุติว่าเฮาเฮ็ดยามมื้อเช้า เฮามาถอนแต่ เฮามาถอนแต่ตี 3
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮามาตื่นแต่เช้ามาเลย
แม่นค่ะ
เฮาก็จะแล้วอยู่ประมาณ
สิประมาณเที่ยงค่ะ
โอ้ เที่ยงเฮาก็แล้ว
แม่นค่ะ
บาดนี้เกษตรนี่เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยค่ะ
<laughs>
มันบ่ได้พักผ่อน คือ ครับ ซื้อหยังมากินก็คือจั่งแนมเบิ่งซื่อๆ แนวฟ้าวเฮ็ด
อ๋อ ครับ <laughs> เพราะว่าเฮาเมื่อยอยู่ แต่ว่าก็นี่ก็คือเป็นงานของเฮา
แม่น
แต่ว่านี่ก็คือความสุขของเฮาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่
เพราะว่าส่ำเฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วนี่ เป็นไดครับ บ้านเฮาได้มาเฮ็ดสวนงามๆ จั่งซี้ เฮาภูมิใจบ่ครับ
ภูมิใจอยู่ค่ะ
เฮาได้มาเห็นแล้ว แล้วมาเห็นสวนเจ้าของ ตื่นเช้ามาเห็นสวนงามๆ จั่งซี้
อันใด
เฮาก็มีแฮงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ครับ เบิ่งสุดยอดแฮงเด้อครับเด้อ โอ้ ตรงนี้แม่จะไปเป็นลูกจ้างเพิ่นคือกัน
เป็นลูกจ้างไปปลูกหอมปลูกหยัง อ๋อ ก็เป็นกะเช้ากะบ่าย
พอมาคู่มื้อนี่เป็นลูกน้องเจ้าของ เป็น
เป็นลูกน้องเจ้าของ
ครับ อยากได้หลายอยากได้น้อย
บาดลางมื้อก็เฮามาตั้งแต่ตี 2 ตี 3 เฮาก็มาหลกให้แม่ค้าเข่งสองเข่ง บาดเฮาก็กลับไปแต่งฮอดเที่ยง
ครับผม
แล้ว ถ้าสมมุติว่าแม่ค้าเพิ่นสิเอาเที่ยงไปหายามแลงพุ้นก็ได้อีกนะค่ะ
บาดเฮาพักผ่อนแนวใดครับบาด
ก็ลางมื้อก็บ่ได้พักแล้ว ลางมื้อก็ออกมาหดสวน หัวหดสวน
ครับ
เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆ จั่งซี้ หมุนเวียนกัน
มันก็อยู่โตเฮาไปเลย
แม่นค่ะ
กลายเป็นเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ชินอยู่กับตรงนี้เลย
แม่นค่ะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เห็นเม็ดเงินเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮาเห็นมาเฮาก็ภูมิใจเลยครับพี่น้อง
แม่น
ตรงนี้คือเฮาเฮ็ดหลาย เฮาก็ได้หลายเป็นของเฮาเองเลย
แม่น
นี่ครับ อู้ สุดยอดแฮงเด้อครับเด้อ
<laughs>
มาเบิ่งแม่เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่าน หาผู้ใดอยากหันมาเฮ็ดตรงนี้คือแม่นี่ก็เวลาบ่ค่อยหลาย แต่ว่าได้เงินหลายครับพี่น้อง
แม่น
เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ผักสะระแหน่นี่คือเฮาจะตัดแล้วก็หมุนเวียนอยู่ตลอด แม่เพิ่นว่านี่ เวลาบ่ค่อยหลาย เวลาพักผ่อนบ่ค่อยหลาย แต่ว่าได้เงินหลายเนาะแม่เนาะ
ได้เงินค่ะ ได้เงิน
ครับ ถือว่าเฮาเอาเงินหลายดีกว่า
<laughs>
เนาะแม่เนาะ
ลางมื้อก็ถ้าแม่ค้า ถ้าเพิ่นเอาแต่ช่วงเช้า เฮาก็ได้พักผ่อนยามบ่ายอยู่ แต่ชั่วโมง
ครับ
2 ชั่วโมง เฮาก็ค่อยออกมาไฮ่ มาสวนอีกนะคะ
ครับผม ก็ถือว่าตรงนี้แหละก็คือความสุขของเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
เฮาอยากได้หลายเฮาก็
เฮาบ่ต้องบังคับน่ะนะ บ่ต้องบังคับเจ้าของอะ แต่เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะคะ
ครับ บาดเวลาตัดนี่เฮาตัดเฮาเอากรรไกรหรือว่าเฮาตัดเลยครับแม่บาด
ถอนเลยล่ะค่ะ
โอ้ ดกๆ ไปเลย
ลกๆๆ ขึ้นมาเลย
ครับ ค่ะ ลกก็ใส่เข่ง ใส่เข่งไปเลย
มาตัดใส่เข่ง ใส่เข่ง
ครับ ก็ส่งเพิ่นเลย
คันบ่ค่ะ ก็ต้องไปแต่งริใบที่มันตายออกก่อน
อ๋อ โอ้ เฮาริแต่งซะก่อน
แม่นค่ะ
เฮามัดบ่ครับบาด
มัด มัดใส่เข่ง
โอ้ มัดเป็นกำเป็นกำ
เป็นกำแล้วก็ใส่ถุงให้แม่ค้าถุงละ
ครับ
5 โล
เฮาก็เฮ็ด 5 โล 5 โลไว้
แม่น
เวลาเพิ่นก็มารับเอา
เวลาฮอดเวลาเพิ่นก็มารับ
ครับผม อู้ นี่ถือว่าเฮาได้มาเฮ็ดของเจ้าของนี่ เมื่อยก็บ่แม่นหยังว่า แต่ว่าเฮาได้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เวลาพักผ่อนเฮาก็หลายอยู่ดอกครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือ นี่ก็คือเฮามานั่งตามฮ่มตามเงา เฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เฮาก็บ่ได้ว่าสิไปเฮ็ดแบบฟ้าวฟั่งคือเฮ็ดของเพิ่น
<laughs>
ตรงนี้ของเจ้าของเมื่อยยามใดก็เซา
เมื่อยยามใดก็เซา
ครับผม
แต่ถ้ามาเฮ็ดของเพิ่นนั่น โอ้ย ฟ้าวเฮ็ดแบบไปเจ้าอื่น ฟ้าวเฮ็ดก็ไปเจ้าอื่น ไปรับจ้างอะนะคะ
ครับ
แต่กี้รับจ้างขนาดเอาลูกไปโรงเรียนยังบ่ฮู้ว่าวันหยุดอยู่
ครับผม
ลืมมื้อลืมเว็นอยู่
ไปของเพิ่นอยู่ตลอดเลย
แม่น
คุมื้อบาดมาเฮ็ดของเจ้าของนี่ เวลาพักผ่อนหลายบ่ครับบาด
เวลาพักผ่อนมีอยู่ ไปก็ไปเฮ็ดของเขา
ครับผม
เฮ็ดนำเพิ่นนั่น กะเช้า ครับ แล้วก็กะเที่ยงไปฮอดค่ำ ฮอดลางมื้อก็ฮอด ลางมื้อฮอด 6 โมงแลงทุ่มหนึ่งก็ยังบ่ทันกลับบ้านก็มีเด้
ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าเฮ็ดงาน ช่วงเช้านั่นก็เพิ่นก็บอกว่างานมันมีต่ออีกเด้อ ช่วงบ่ายก็ได้
ก็ต้องไป
ไปเฮ็ดซอยเพิ่น แม่นค่ะ ของเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ด บาดก็เลยเว้ากับแฟนว่า เฮามาลองมาเฮ็ดปลูกของเฮาเบิ่ง ก็เลย
ครับผม
ปลูกของเฮา ค่ามันได้ขึ้นดีขึ้นกว่าเก่า
ครับผม
บาดก็ไคอยู่ ไปเฮ็ดของเจ้าของบ่ได้ไปไส
ครับผม ก็เลยเฮ็ดของเจ้าของเท่ามื้อพุ้นมาฮอดมื้อนี้เลยบาด
จ้ะ
10 ปีแล้ว
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดเด้อครับเด้อ นี่แม่เพิ่นก็เฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่ครับผม แม่ครับ บาดนี้ หากพี่น้องสนใจผักของแม่นี่ พอแบ่งปันได้บ่ครับแม่
โอ้ ได้อยู่ค่ะ ถ้าสิเอาพันธุ์มันไปปลูกไปหยัง
ครับ ก็คือเป็นกระเทียมจังซี่
กระเทียมก็ขายให้ สิขายให้เขาเจ้านั่นล่ะค่ะ เพิ่นมาขอซื้อ
ครับ ก็คือจังซี่เฮาขี่ผ่านไปผ่านมาอยากได้พันธุ์ผักอันนี้เนาะแม่ ผักหยังก่อนแม่
สะระแหน่
สะระแหน่ของแม่นี่ก็คือ อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาเอาได้เลย
แม่นค่ะ
ถ้าอยู่ทางไกลนี่เฮาส่งได้บ่ครับบาด
ส่งทางไกลบ่ฮู้จักสิส่งจั่งใดแหน่ เฮาบ่มีรถยนต์นั่นนะคะ
ครับ ก็คือให้เพิ่นมาเอาดีกว่า
แม่นค่ะ
เนาะแม่เนาะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็แม่มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับบัด
มีอยู่ค่ะ
เบอร์หยังเนาะครับ
เบอร์ 093
093
618
618
7204
7204 เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แม่หยังเนาะครับ
แม่กองมี สลาศรี
ครับผม หาผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากได้พันธุ์ผักสะระแหน่หรือว่าเป็นกระเทียมจังซี่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็มาเอาของแม่ได้ แม่ก็สิอยู่บ้านอีปาดเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ขี่เข้ามา เฮาเข้ามาเส้นบ้านพะลำบ่แม่
เส้นบ้านพะลำมานี่
ครับ เข้ามาเส้นบ้านพะลำก็เห็นแม่อยู่นี่เลยเนาะ
แม่นค่ะ
หรือว่าผู้อยากมาศึกษาก่อนค่อยตัดสินใจก็เข้ามาเล่นสวนแม่ได้เนาะ
ค่ะ
แม่ก็อยู่สวนตลอดนี่ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเล่นนำแม่ก็เข้ามาเล่นได้เลย โอ้ ฝั่งทางนี้แม่ก็จะปลูกผักสวนครัวเรียงไว้เลย
แม่นค่ะ ก็เอาเหน็บไป
ครับ แม่ครับ บาดนี้น้ำเฮาเอามาหดนี่ต่อเดือนเฮาเปลืองบ่ครับแม่
อ๋อ เอานี่ค่ะ สายต่อไฟลางเดือนก็ถึง 300 ลางเดือนก็ 200 กว่าบาท
ครับ โอ้ ถือว่าบ่แพงแม่นบ่แม่
แม่น
ตรงนี้ก็คือเฮาบ่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์
บ่ค่ะ
คือตรงนี้ก็คือเฮาใช้ไฟฟ้า
แม่นค่ะ
ต่อมาจากเสาเลย ตรงนี้ก็คือเฮาอยู่ประมาณ 200 บ่แม่
ค่ะ
ก็ถือว่าบ่แพงเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้วเด้อครับเด้อ ส่วนทางนี้ก็ฝุ่นปุ๋ยนี่แม่ก็ใส่พวกขี้งัวแหน่ อันนี้แหน่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
สลับกันไป ตรงนี้ก็คือจะเป็น โอ้ บ่แม่นจะล่อแมงวันทองบ่แม่ แม่น แมงวันทองบ่แม่น
บ่แม่นค่ะ แต่ว่าแมงวันทองเขาก็มักอยู่เด้ อ๋อ มาตึกกลิ่นหอมดอก
ครับ เพิ่นก็มาเนาะ
นี่สิเอาไว้เป็นพันธุ์เขา
อ๋อ นี่คือเฮาเอาเป็นพันธุ์ได้เลย
แม่นค่ะ
ครับผม ส่วนมากอยู่ในสวนนี่จะเป็นพันธุ์ของเจ้าของเองทั้งเบิดเลย
แม่นค่ะ
โอ้ ก็คือเฮาเก็บแห้งไว้ เฮาก็เอามาเป็นพันธุ์เจ้าของได้
เก็บแห้งไว้ก็เป็นพันธุ์
สบายเลย ครับ ครับ
เขาต้นแก่แล้ว เฮาก็เอาไว้เป็นพันธุ์
ครับผม
เฮาก็จะค่อยหว่าน หว่านไว้แล้วเฮาก็เหน็บไปเรื่อยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
บ่ให้โพนมันว่างนะคะ
ครับผม นี่นะครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว แม่ครับ บาดสุดท้ายนี่แม่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรนี่ครับแม่
<laughs> ก็กำลังเฮ็ดเกษตรก็คือไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันได้ดิบดีคือเก่าอะนะคะ แบบว่าไผอยากปลูกก็ปลูก ไผต้องมีที่หลายๆ ก็ปลูกหลายๆ อย่างนะคะ
ครับ ผสมผสานเนาะ
แม่น ผสมผสาน นี่ที่มันบ่หลายก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ครับ แต่นี่เฮาก็หมุนเวียนได้อยู่ตลอดเลย
หมุนเวียนกลับไปกลับมานะคะก่อนเฮาสิได้มาปลูกกะหล่ำอีก
ครับผม
เฮาก็ต้องปลูกแนวอื่น
ครับ เฮาก็จะปลูกกะหล่ำแล้วเฮาก็มาเอาตัวนี้ต่อ
แม่น
ครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นยืนต้นไว้เลย
ยืนต้นอยู่แล้วค่ะ โอ้ ตัวนี้
ก็จะเป็นบ่วายง่าย
แต่ว่าก็คิดอยู่เด้ว่า ลางเทื่อก็อยากเอาอันนั้นนะค่ะ มาใส่ผักหอมเปรย์นะคะ
อ๋อ เอามาหอมเปรย์มาใส่นำ
แม่นค่ะ แต่ว่า ครับ แฟนเพิ่นว่ามันบ่คือตัวนี้ ตัวนั้นมันขุด ได้ขุดต้นขุดอันนี้
โอ้
เลยนะคะ
ถอนเลยแม่นบ่ครับ
ถอนค่ะ ตัวนี้มันยังเหลือโป่งขึ้นมาใหม่
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นเอาตัวนี้ดีกว่า
แม่นค่ะ
ถ้าตัวนั้นก็คือเฮาจะปลูกได้ส่ำหนึ่ง เฮาก็จะได้ถอนขึ้นเลย
แม่น
ก็คือตัวนี้จะลงโตดีกว่า
ตัวนี้ลงโตกว่า
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ แม่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ